วันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บอ้วนโภชนากันนะครับ หน้าโรงหนังเจ้าเก่าเลยนะครับ โอ้มิชลินเยอะมาก
ค่ะข้างในนั้นได้เลยก๋วยจั๊บเกาเหลาข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบค่ะ
บรรยากาศโรงหนัง ไม่ทันสักเรื่อง มาแล้วก๋วยจั๊บนะครับเครื่องในนะครับเราสั่งแบบธรรมดา ชิมกัน
3เจ็ดละ ไม่ได้
หอมพริกไทย
4ก็20ละ3ก็35ละนั่นแหละ
กรอบ
อ๋อ เอา
มาได้เทธรรมดาสามตัวพิเศษสอง
เรียบร้อยนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับ ราคาอยู่ที่ 60 บาทนะครับ